เพราะว่าในเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนลุ้นกันตลอดมีการประชุมของธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งอังกฤษเองนะครับและไม่ใช่เพียงแค่การประชุมเท่านั้นจะมีการลงประชามติในวันที่23มิถุนายนว่า Brexit อังกฤษขออภัยครับสาหราชอาจากักรแหมคนชอบสับสนนะครับสาหราชอาจาักรจะยังอยู่หรือว่าจะไปจากสหภาพยุโรปครับเดี๋ยวพาไปพูดคุยกับดรพิพัฒน์ว่าถ้าอยู่ถ้าไปอะไรจะเกิดขึ้นบ้างท่านผู้ชมครับอีกนรมิตรวิววันนี้จะมาคุยเรื่องใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในเดือนมิถุนายนนี้ครับก็คือ Bre x i t คำถามหลายคนคงสงสัยเลยว่าอะไรคือ Bre x i t แล้วจะมีผลกระทบยังไงกับตลาดเงินตลาดทุนโลกเพราะว่าได้ยินกันมาคร่าๆวๆก็เพียงว่า อาจจะเกิดความปั่นป่วนในเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นแลวผลกระทบจะเป็นยังไงกับดเตรพิพัฒน์เหลืองลิมิชัยครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์พัฒระครับสวัสดีครับสวัสดีครับ Brexit จริงๆหลายคนได้ยินมาบ่อยแล้วครับแต่ว่าโดยเนื้อแท้เขาคืออะไรครับครับก็ต้องบอกว่าคําว่า Brexit เนี่ยมาจาก2คำใช่ไหมคำว่า Britain ก็คือสหราชอาณาจักรหรือคนไทยชอบเรียกว่าอังกฤษนะครับกับคําว่า Exit คือออกนะครับก็คือว่า โอกาสที่นะะฮสหราชอาณาจักรจะออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปนะอันนี้อาจจะฟังแล้วจะงงกันนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องอาจจะต้องเท้าความนิดนึงว่าจริงๆแล้วยูเนเต็ดคิงดอมเนี่ยประกอบไปด้วยอังกฤษเวลส์นะครับนอร์ทเอนไอแลนด์แล้วก็สกอตแลนด์ครับรวมกันไปเป็นยูเนเต็ดคิงดอมคือคือทั้งหมดที่ว่านี้เลยใช่ครับแล้วยูเนเต็ดคิงดอมเนี่ยเป็นสมาชิกของเรียกว่ายูโรเปียนยูเนียนหรือสหภาพยุโรปที่เรารู้จักกันนะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนึกว่าเอออังกฤษจะออกจากเงินยูโรเหรอแต่อังกฤษก็ยังใช้เงินปอนด์อยู่ไม่ใช่ใช่ครับ,รบงั้นมันเป็นความสับสนของทวีปยุโรปอีกเหมือนกัน<อ>กนะครับอ๋อคือจะเป็นอังกฤษอย่างอังกฤษที่เราใช้เนี่ยคือจริงสา,สา,สาราชอาณาจักรมากกว่าแค่อังกฤษประเทศเดียว <S 2> <S 2> <ช>รวมไปถึงเขาอยู่ในสหภาพยุโรปแต่ก็ไม่ได้ใช้เงินยูโรแต่ไม่ใช้เงินยูโรเพราะนั้นจะเป็นยูโรเปียนโซนเป็นยูโรเปียนเนโซนใช่นั่นจะเป็นยูโรโซนงั้นที่เขาจะออกเนี่ยจะออกจากการเป็นสมาชิกของยูรเียนนคับ ทีนี้ก็ต้องไล่กลับมาว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆทําไมถึง<ด>อยากจะออกดูเหมือนทุกคนเหลนี้เขาอยากจะรวมกันเป็นกลุ่มก้อนดโดยซ้ำไปัรพิพัฒน์ใช่ครับทีนี้มันก็ต้องไล่กลับมาว่าอันนี้อาจจะเป็นประเด็นเรื่องของทางการเมืองพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้องย้อนกลับมาอีกนิดนึงว่าคําว่ายูโรเปียนยูเนียนเนี่ยนะครับก็คือเป็นเหมือนรัฐบาลเหนือรัฐบาลอีกทีเป็นกลุ่มก้อนคือใช้คําว่าสหภาพเนี่ยนะครับก็คือการที่ประเทศหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็มายอมรับแล้วก็มี<อ>สถาบันบางอย่างที่อยู่เหนือประเทศลงไปอีกนะอย่างเช่นยูโรเปียนยูเนียนเนี่ยก็จะมีย<ฆ>ูโรเปียนพาร์เลเมนต์นะคือเรียกว่ามีการเลือกตั้งสภาของเขาเึงเป็น,นสภายุโรปนะครับแล้วก็ยังมีย<ฆ>ูโรเปียนคอร์ o ออฟ s t สติสแล้วก็คือมีศาลของยุโรปซึ่งซึ่งใหญ่กว่าของแต่ละประเทศใช่ครับแล้วก็อาจจะ j r i s d i c t i o n อาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแต่ไยงไก็ตามคือแปลว,ว่ามีอำนาจอธิปไตยบาง,างเห่ือประเทศ<ฆ>แต่ละประเทศด้วยโอ้โหซึ่งอันเนี้ย ก็เป็นการยอมรับของประเทศสมาชิกในวันที่23ามิถุนาสองที่เราจะได้ในเดือนเดือนหน้านี้แล้วเนี่ยนะประชามติกันนะครับซึ่งก็มันก็เลยกลายเป็นประเด็นฮอตกันพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวรัฐบาลอังกฤษโดยคุณเดวิดคาร์เมอรอนเองเนี่ยนะครับก็สนับสนุนให้อังกฤษหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยครับอยู่ต่อในในสาภาพยุโรปคือผมเปิดทําประชามตินะแต่โดยส่วนตัวผมสนับสนุนให้อยู่ต่อใช่ครับแต่ว่าก็มีรัฐมนตรีหลายคนมองตรงกันข้ามแล้วแคมเปญให้ออก แสดว่าในรัฐบาลเดียวกันก็ยังเสียงแตกกันก็แสดงว่าชี้เห็นได้ว่าเป็นประเด็นที่มีความร้อนแรงทางการเมืองแล้วก็มีคนเห็นต่างกันต่างๆนานาแล้วทนพิพัฒน์หลายคนตอนนี้เขาบอกว่าการรวมกลุ่มนียเป็นแนวโน้มของโลกในอนาคตคนที่สนับสนุนให้ออกเขาเขาเห็นผลว่าอะไรก็แสดงว่ามีคนที่รู้สึกว่าอยู่ไปไม่ได้อะไรแล้วยังเสียต้นทุนอีกใช่ไหมฮะเช่นการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับประเทศใหญ่เนี่ยก็ต้องใช้คว่าใช้จ่ายฟิ s c a l transfer นะครับก็คือ จ่ายเงินให้กับสภาพยุโรปแล้วชาเรอเอาเงินไปแจกจ่ายให้ประเทศที่จนกว่านะครับซึ่งันนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นต้นทุนของเขานะครับเดือนที่2ก็คืออย่างที่บอกคือว่ามันมีประเด็นเรื่องของการออกกฎหมายบางอย่างซึ่งประเด็นที่เซนซิทีฟที่สุดก็คือประเด็นผู้พยพถ้าใครจําได้สักสองสมปีที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นผู้พยพในยุโรปเนี่ยเป็นประเด็นใหญ่เยอะมากเข้าไปเยอะมากเป็นล้านคนใช่ครับแล้วก็เราเห็นภาพนะครับที่ประเด็นกลายเป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศกันนะครับแล้วก็อาจจะเห็นผู้พยพเนี่ยพยายามที่จะหนีเข้าอังกฤษจากฝรั่งเศสทีเนี้ ประเด็นก็คือว่าการที่มีสหภาพยุโรปนะครับหรือ,หรอสหภาพทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับข้อสําคัญอันหนึ่งก็คือว่านอกจากสินค้าและบริการสามารถที่จะซื้อขายกันได้โดยไม่มีภาษีนะไม่สามารถที่เคลื่อนย้ายกันได้อย่างเสรีเนี่ยนะรแรงงานและทุนก็ต้องสามารถเคลื่อนย้ายกันได้อย่างเสรีทีนี้มันก็แอพพลายไปถึงเคสของผู้พยพด้วยนะครับซึ่ง หลังๆเนี่ยเคสของการมีผู้ประยพเนี่ยอังกฤษก็รู้สึกว่าโอ้โหมาชักมาเยอะขึ้นเป็นประเด็นทางการเมืองนะฮะถ้าจะสังเกตก็คือช่วงที่มีอบอมที่บรัสเซลนะครับเป็นก็ประเด็นเรื่องนี้ก็ขึ้นมาเป็นประเด็นอีกเพราะคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะผู้ประยพมาทําให้เกิดปัญหาหรือไม่นะครับทีนี้ประเด็นทางการเมืองก็คือว่าอพอประเด็นพวกนี้มันเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆเ,เนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะอย่างนี้เราออกกฎหมายคุมไอ้บอร์เดอร์ไม่ให้ไม่ให้คนเข้ามาได้ไหมก็ปรากฏว่า ก็ไม่ได้เพราะไปขัดกับหลักการของของนานสาภาพยุโรปนั่นแสดงว่าตอนนี้ก็เลยกลายว่าโอ้โหอธิปไตยของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วฉันอยากจะออกกฎหมายแบบนี้แต่มีกฎมาครอบขึ้นมาแต่ถ้าเกิดจะออกวมนก่อนผมจําได้ว่านยายกคาร์มิลอนก็ขู่เหมือนกันว่าการค้ากับสาภาพยุโรปเยอะนะถ้าออกตรงนี้ก็จะเป็นจุดเสียใช่ไหมครัใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ คนที่อยากออกเนี่ยส่วนใหญ่จะมองเรื่องของการเมืองเรื่องของอธิปไตยเรื่องของการออกกฎหมายเพื่อ,อจะออกกฎหมายคุมของตัวเองนะครับฝั่งที่บอกอย่ากออกเลยเนี่ยก็บอกว่าโอโ้โหเราเนี่ยได้เบนฟิตของการอยู่ในสาภาพยุโรปเนี่ยมหาศาลงั้นการเกิดอังกฤษออกจากสาภาพยุโรปเนี่ยหมายความว่าออกจากลับสักลับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะถูกกำแพงภาษีกัน้นการที่จะซื้อค้าขายกับประเทศที่เป็นสมาชิกบังเอิญว่า6 0สเอของ GDP อังกฤษเนี่ยนะครับมาจาก การซื้อการขายการ Import e x p o r การการนำเข้าส่งออกและครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นมาจากการค้าการขายกับประเทศในสมาชิกของสหภาพยุโรปแปลว่าคือออกผลจะต้องทางเศรษฐกิจมหาศาลเลยนะใช่ครับถ้าออกมาแล้วถูกตั้งกําแพงภาสีเพราะเดิมอยู่ในคลับใช่ไหมตอนนี้ถูกบังคับให้ออกจากคลับก็มีความเป็นไปได้ทีนี้ฝ่ายที่ออกเลยบอกว่าโอ้โหจะไปกลัวนั่นเป็นการขู่นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปขอเจรจาก็ได้ ไปทําเหมือน FTA ไปทําอะไรแบบ<ช>นี้ก็ได้เหมือนกันใช่ครับแล้วก็บอกยกตัวอย่างขึ้นมาอย่างมี Norway นอร์เวย์นะฮะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปหรือสวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้เป็นสมาชิกสหภาพยุโรปแต่ก็สามารถมี free trade area agreement กับสหภาพยุโรปได้ว่าค,คนไม่ได้กลัวในแง่ของคอสเท่าไหร่แต่คนในกลัวในแง่ของความไม่แน่นอนนะครับเพราะมันจะมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นอันที่1คือรู้แล้วว่าอ,อยู่ในเขต อย่างนี้ออกมาไม่รู้จะเป็นยังไงเทอมที่ได้คืออะไรนะครับนอกจากนี้ไม่ใช่การค้าการขายเฉพาะในเขตนะแต่ว่าตัวตัวยุโรปเองเนี่ยมีฟรีเทรดอะเรเมนต์กับประเทศอื่นๆเพียบเลยถ้าอังกฤษออกมาต้องไปตั้งเจอจ่ากับทุกประเทศที่เป็นคู่ค้าหรือไม่เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นประเด็นที่2เนี่ยมันไม่ใช่แค่การการค้าขายสินค้าบริการแต่ว่าอย่าลืมว่าอังกฤษเนี่ยเรารู้จักอังกฤษดีในในแง่ของการเป็นศูนย์การทางการเงินของยุโรปนะครับซึ่งอังกฤษเนี่ยเอนจอยสเตตัสตรงนี้ได้เนี่ยเพราะว่า ทุนเนี่ยสามารถไหลเข้าไหลออกจากจากอังกฤษได้อย่างเสรีรเพราะเป็นสมาชิกของของของยนะุโรปสภาพยุโรปแล้วก็ถ้าวันหนึ่งออกมาเนี่ยใครจะรู้ว่าอยู่ดีๆยุโรปเกิดบอกว่าไม่ไม่สนับสนุนธนาคารที่อยู่ในอังกฤษโอ้โหนีเหเ่เรื่องใหญ่เลยนะ regulation ทั้งหลายที่เดิมอังกฤษเคยเป็นส่วนหนึ่งของคลับเนี้ยแล้วก็ทุกคน recognize ธนาคารที่อยู่ในอังกฤษเกิดไม่ r e c o g ไนซ์ขึ้นมา อังกฤษจะเสียความเป็นศูนย์กลางทางการการ,การเงินและการค้าของยุโรปหรือไม่<ะ>อันนี้ก็เป็นต้นทุนก็คืออย่างที่เรียนคือไม่มีใครรู้จริงๆว่าจะเป็นเท่าไหร่แต่ว่าความไม่แน่นอนมีเยอะแน่ๆครับปัญหาคือว่าวันนี้โพลเกือบทุกโพลที่เราเห็นออกมาเนี่ยนะครับมันต้องใช้คําว่า too close to call <c oughs> ก็คือ <c oughs> ใกล้กันมาก <c oughs> อย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดใครเปิดดูเนี่ยมันนี่คือ 46- ต่อ43 <c oughs> ครับมีโอกาสที่จะอยู่ต่อเนี่ยนำอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ยังมีคนที่ไม่ได้ตัดสินใจอีก11% แต่ความเห็นส่วนใหญ่ของของอนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็บอกว่าโอโ้โหถ้าจะให้แทงวันนี้คิดว่าแทงไปทางอยู่ดีกว่าเพราะว่าคนวันนี้ต้องรู้สึกแล้วว่าต้นทุนของการออกเนี่ยมันเยอะจริงๆนี่เบนเอฟเฟตของการออกเนี่ยมันไม่ค่อยชัดแล้วก็อันเซอร์เทนตี้ก็คงจะมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วพอถึงคนต้องตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองจะอาจจะเสียประโยชน์เนี่ยสุดท้ายพอบอลไปกาผลเนี่ย เอาอยู่ต่อไปก่อนดีกว่าครับอันนีค้คือความคิดของ,ของหลายหลายคนท,ท,ที่เป็นนักวิเคราะห์แต่ว่าต้องบอกว่าผลวันนี้ยัง too close to call จริงๆครับท่านผู้ชมอีกไม่กี่วันแล้วนะครับ23มิถุนายนนี้นะครับคงต้องรอดูเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนว่าถ้าสหราชอาณาจากักรจะออกจากสาภาพยุโรปจริงๆอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดนึกถึงแค่ว่าต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจแล้วก็ด้านการเงินที่ตัวเองเคยมีฐานอยู่แล้วอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่จริงๆที่จะกล้าออกหรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณ สวัสดีครับจับตาดูกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ในทางตลาดเงินตลาดทุนเองยังไม่ได้มีการ ข่าวนี้นะครับยังไม่ได้มีผลกระทบกับตลาดมากสักเท่าไร่แต่ว่ายิ่งใกล้เวลา23มิถุนายนเข้าไปเท่าไหร่ข่าวนี้จะเข้ามามีบทบาทและก็น้ําหนักอย่างแน่นอนอย่าแปลกใจครับว่าถ้าช่วงนั้นตลาดเงินตลาดทุนจะพันผวนแรงมากเพราะว่าแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นไม่มีใครรู้ว่าถ้า Brexit หรือว่าออกไปจริงๆอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมหรือว่าการเมืองครับเอาละรครับพักกันครู่น,นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงต่อไปของ Look For เวิร